สวัสดีครับสำหรับวันนี้จะขอเล่าถึงกองทุนใหม่ของกองทุนบัวหลวงนะครับกองนี้เป็นกองทุนหุ้นไทยนะครับที่ผ่านมาเราห่างหายจากการออกเสนอขายกองทุนหุ้นไทยมาพอสมควรแล้วเนื่องมาจากว่ากองทุนหุ้นไทยของบัวหลวงที่มีอยู่ก็ค่อนข้างจะตอบโจทย์กับผู้ลงทุนได้ดีนะครับแล้วก็ค่อนข้างจะมีความหลากหลายแล้วก็ครบในทางเลือกที่จะให้ผู้ลงทุนได้เลือกแต่บัวหลวงเองเราก็มองเห็นโอกาสใหม่ๆนะครับโดยเฉพาะการลงทุนในหุ้นขนาดกลางและขนาดเล็กโดยมีปัจจัยสำคัญ3ประการนะครับ ประการแรกก็คือเรื่องของโอกาสของการเติบโตที่รวดเร็วนะครับเราทราบกันดีว่าหุ้นขนาดกลางและก็ขนาดเล็กเนี่ยมีความคล่องตัวมากกว่าบริษัทขนาดใหญ่อยู่แล้วนะครับและยิ่งถ้าสมมติว่าได้ผู้บริหารที่มีวิสัยทัศน์ดีๆเป็นผู้บริหารยุคใหม่นะครับที่จะเปิดกว้างพร้อมรับสิ่งใหม่ๆแล้วก็มีการขยายกิจการแตกลายสร้าง S-curve ใหม่ๆเพื่อเพิ่มรายได้ให้กับกิจการได้เนี่ยนะครับเราจะเจอเรื่องต่างๆเหล่านี้ในหุ้นขนาดกลางและขนาดเล็กมากกว่าหุ้นขนาดใหญ่นะครับด้วย ขนาดแล้วก็ไซส์ขององค์กรซึ่งอาจจะปรับเปลี่ยนอะไรได้ยาก อันที่2ก็คือเป็นเรื่องของเทรนด์การควบรวมกิจการนะครับในยุคปัจจุบันนะครับถ้าบริษัทขนาดใหญ่เขาต้องการจะขยายรายธุรกิจนะครับหรือว่าเพิ่มศักยภาพในการแตกลายต่างๆเนี่ยเขาไม่เริ่มต้นจากการค่อยๆสร้างแล้วก็ค่อยๆทำแล้วนะครับเขาใช้วิธีที่รวดเร็วกว่านั้นนั่นก็คือการหาพันธมิตรแล้วก็ชวนกันมาแล้วก็ร่วมมือกันเลยนะครับอาจจะเป็นการซื้อกิจการหรือจับมือเป็นพันธมิตรมีการแลกหุ้นต่างๆนะครับเพื่อทำให้เกิดเทรนด์การควบรวมกิจการ ธุรกิจขนาดใหญ่ซื้อธุรกิจขนาดกลางและก็ขนาดเล็กที่มีศักยภาพมีโอกาสการเติบโตสูงทำให้ราคาหุ้นของผู้ถือหุ้นเดิมเนี่ยได้ประโยชน์นะครับอันนี้ก็เป็นอีกโอกาสหนึ่งของการถือหุ้นขนาดกลางและขนาดเล็กที่มีศักยภาพนะครับในช่วงปีที่ผ่านมาเราก็เห็นการควบรวมกิจการนะครับของ CPN ที่เข้าซื้อหุ้น SF จาก Major นะครับแล้วก็ได้ทำคำเสนอซื้อหุ้นที่เหลือของ SF ในราคาเดียวกันด้วยหรือว่าการจับมือเป็นพันธมิตรกันของกลุ่ม Jmart Singer นะครับ VGI แล้วก็กลุ่มเครือ BTS อย่างนี้เป็นต้นซึ่งแน่นอนครับเมื่อมีการจับมือกันมีการสร้างรายได้มีการแลกเปลี่ยนนะครับทำให้เกิดประโยชน์แบบนี้ราคาหุ้น ก็จะสะท้อนไปในทิศทางเชิงบวกอันนี้ก็เป็นเทรนด์ที่เราเห็นกันในช่วงที่ผ่านมานะครับ อันที่3ก็คือว่าการลงทุนเนี่ย ในหุ้นขนาดกลางและขนาดเล็กเนี่ยจะมีความหลากหลายมากครับ หุ้นขนาดกลางและขนาดเล็กเนี่ยไม่กระจุกตัวเหมือนหุ้นที่อยู่ใน Set 50 นะครับแต่เดิมเวลาเราลงทุนในหุ้นไทยเนี่ยถ้าเรามองว่าลงทุนใน Set 50 ทฤษฎีก็จะบอกว่าหุ้นขนาดใหญ่เนี่ยจะสะท้อนภาพของเศรษฐกิจแต่สำหรับบ้านเราก็ต้องยอมรับนะครับว่า หุ้นขนาดใหญ่เนี่ยมันกระจุกตัวอยู่ในบางกลุ่มมากอย่างเช่นกลุ่มพลังงานสื่อสารค้าปลีกอย่างนี้ ดังนั้นการลงทุนในหุ้นขนาดกลางและขนาดเล็กเนี่ยนะครับก็จะสามารถทำให้พอร์ตของการลงทุนสามารถกระจาย แล้วก็ไปเลือกหุ้นที่หลากหลายได้มากกว่า อันนี้ก็เป็นโอกาสเป็นปัจจัยที่3นะครับที่สนับสนุนว่าทำไมหุ้นขนาดกลางและขนาดเล็กหลังจากนี้ไปเนี่ยจะเป็นกลุ่มที่น่าสนใจ อย่าลืมนะครับว่าตลาดหุ้นไทยในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเราได้รับอานิสงส์จาก fund flow จากเม็ดเงินที่เกิดจากกระบวนการ QE ที่มาจากต่างประเทศนะครับทำให้มีเม็ดเงินไหลเวียนอยู่ในตลาดหุ้นทั่วโลกรวมทั้งตลาดหุ้นไทย แล้วก็เม็ดเงินพวกนี้เวลาเข้ามาเนี่ยนะครับก็จะเข้ามาเป็นก้อนใหญ่ ส่วนใหญ่เป้าหมายก็จะเป็นหุ้นขนาดใหญ่นะครับ หลังจากกระบวนการ QE จะหยุดลงเนี่ยนะครับ เราก็จะพบว่าต่อไปนี้สิ่งที่จะกำหนดราคาหุ้นก็จะเป็นเรื่องศักยภาพความสามารถในการทำกำไรของธุรกิจมากขึ้น เพราะฉะนั้นโฟกัสเหล่านี้จึงกลับมาอยู่ที่หุ้นขนาดกลางและขนาดเล็กนะครับที่มีศักยภาพในการเติบโต อันนี้ก็เป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้กองทุนบัวหลวงตัดสินใจเสนอขายกองทุนใหม่นะครับสร้างกองทุนใหม่ออกมาอีกหนึ่งกองนั่นก็คือ B-SMEQ เพื่อเป็นทางเลือกให้กับผู้ลงทุนที่ต้องการโฟกัสในหุ้นขนาดกลางและขนาดเล็กอย่างนี้อย่างชัดๆนะครับสำหรับผู้ที่สนใจจะลงทุนกับ BBLAM ครับหากท่านเป็นลูกค้าของธนาคารกรุงเทพอยู่แล้วก็สามารถเปิดบัญชี หรือว่าซื้อขายกองทุนได้ง่ายๆผ่าน Bangkok Bank Mobile Banking ครับนอกจากนี้ยังสามารถเปิดบัญชีกองทุนรวมออนไลน์และทำธุรกรรมซื้อขายสับเปลี่ยนรวมถึงการสั่งซื้อหน่วยลงทุนโดยหักบัญชีเงินฝากอัตโนมัติแบบถัวเฉลี่ยนะครับของกองทุนของ BBLAM ได้โดยผ่านแอปพลิเคชัน BF Fund Trading หรือ BFT ครับท่านที่สนใจสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ BBLAM หรือว่าสาขาธนาคารกรุงเทพหรือว่าผู้สนับสนุนการขายที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้ครับ